นิยายเสียงเรื่อง รักไม่มากพอ อี พี หนึ่ง เสียงเปิดประตูรั้วจากหน้าบ้านดังขึ้น สุดา หญิงสาววัยกลางคน ซึ่งกำลังทำอาหารอยู่ในครัว ก็รู้ได้ทันทีว่า ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนได้กลับมาถึงบ้านแล้ว เธอจึงยกอาหารออกมาตั้งที่โต๊ะ กลิ่นหอมของอาหารจานโปรดโชยออกไปนอกประตู จนชายหนุ่มทำท่าสูดความหอมและเดินตามกลิ่นนั้นเข้ามา จนถึงที่โต๊ะอาหาร เมื่อเห็นอาหารจานโปรดก็ถึงกับเบิกตากว้าง โห น่าทานทั้งนั้นเลย พูดจบชายหนุ่มก็ทำท่าจะหยิบอาหารเข้าปาก แต่ก็ถูกตีที่มือเบาๆจากผู้เป็นแม่ นี่แน่ ไปล้างไม้ล้างมือก่อนลูก มือสกปรกมาทั้งวัน ขอชิมไม่ได้หรอครับแม่ ไม่ได้ ผู้เป็นแม่ทำเสียงดุลูกชายเล็กน้อย จนชายหนุ่มจึงยอมไปแต่โดยดี เมื่อล้างมือและเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ เขาก็มานั่งทานข้าวกับคุณแม่ ต่อพงจะกลับมาทานข้าวเย็นกับคุณแม่ทุกวัน เพราะมีกันแค่สองคนแม่ลูก ตั้งแต่คุณพ่อไปมีครอบครัวใหม่ เขาก็ดูแลแม่มาตลอด ไม่เคยเที่ยวเตร่ ไม่เกเร เลิกงานก็กลับบ้าน และไม่ยอมมีแฟนจนถึงทุกวันนี้ สองแม่ลูกทานข้าวกันไป คุยกันไป ต่อพงตักอาหารให้กับคุณแม่ ส่วนคุณแม่ก็ตักของโปรดให้กับลูกชายด้วยเช่นกัน พร้อมกับเอ่ยถามลูกชายถึงเพื่อนในวัยเด็กของเขา จริงสิ ต่อจำน้องเปียได้ไหมลูก ที่เคยเป็นเพื่อนเล่นกันสมัยเด็กน่ะ จำได้ครับแม่ มีอะไรหรอครับ แม่ได้ข่าวว่าชีวิตหลังแต่งงานของน้องไม่ราบรื่นเลย ถูกสามีตบตีบ่อยๆ ช่างน่าสงสารจริงๆ ชายหนุ่มได้ยินดังนั้น ก็ถึงกับอึ้ง เพราะเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพื่อนรักจะพบเจอปัญหาหนักขนาดนั้น เพราะตั้งแต่เธอแต่งงานไป เขาก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเลย นานๆจะคุยกันสักครั้ง และเธอก็ดูมีความสุขดี ผมไม่รู้มาก่อนเลยครับแม่ แล้วเปียเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่าเธอออกมาเช่าคอนโดอยู่คนเดียว เพราะสามีชอบพาผู้หญิงอื่น เข้าไปนอนที่บ้านเป็นประจำ โถ น้องเปีย ไม่น่าเลย ชายหนุ่มบ่นพึมพำด้วยสีหน้าที่เป็นห่วงเพื่อนสาวยิ่งนัก หลังจากวันนั้น ต่อพงก็พยายามติดต่อไปหาเพื่อนสาว แต่เธอก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีอะไร เธอสบายดี ชายหนุ่มจึงไม่กล้าก้าวก่ายมากนัก เพราะต่างก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ พี่ต่อขอโทษนะเปีย พี่ไม่คิดเลยว่าเปียจะเจอมรสุมหนักขนาดนี้ ชายหนุ่มรำพึงรำพันถึงเพื่อนรักที่เคยเล่นกันมาตั้งแต่เล็กๆ เขานั่งพิงที่หัวเตียงเพราะนอนไม่หลับ ภาพสมัยเด็กก็ผุดขึ้นมาในหัว สาวน้อยวัยเจ็ดขวบ ถักผมเปียสองข้างยาวถึงกลางหลัง กำลังยืนชี้มือชี้ไม้ไปที่ต้นมะม่วง ซึ่งกำลังออกลูกดกและเต็มต้น พี่ต่อพี่ต่อเปียจะเอาพวงนั้น พี่ต่อเก็บให้หน่อยสิ ได้สิ รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่เก็บให้ หนุ่มน้อยวัยเก้าขวบ ซึ่งกำลังปีนป่ายอยู่บนต้นมะม่วง ก็ปีนไปเก็บมะม่วงพวงนั้นให้กับสาวน้อย พวงนี้นี่ใช่ไหมเปีย ใช่ใช่ใช่ พวงนั้นเลย สาวน้อยพยักหน้า เมื่อได้มะม่วงตามที่ต้องการแล้ว ทั้งสองจึงช่วยกันหิ้วตะกร้ามะม่วงกลับบ้าน เพราะบ้านของทั้งสองมีรั้วติดกัน เด็กทั้งสองจึงสนิทกันตั้งแต่เล็ก เมื่อไปถึงบ้าน สุดาก็ฝานมะม่วงใส่จาน พร้อมกับทำน้ำปลาหวานให้ เด็กๆทาน เด็กทั้งสอง ทานมะม่วงน้ำปลาหวานที่ซุ้มนั่งเล่นอย่างเอร็ดอร่อยบริเวณหน้าบ้าน พี่ต่อ โตขึ้นเราจะแต่งงานกันนะ สาวน้อยพูดด้วยความไร้เดียงสา เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการแต่งงานคืออะไร ไม่ได้หรอก พี่ต้องดูแลแม่ เรามีกันแค่สองคน งั้น เปียจะแต่งงานกับใครดี สาวน้อยพูดไปก็จิ้มมะม่วงน้ำปลาหวานไปด้วย เอาไว้ให้โตก่อนนะ ค่อยคิดเรื่องนี้ ชายหนุ่มพูดขึ้น พร้อมกับลูบหัวสาวน้อยเบาๆ ด้วยความเอ็นดู ภาพตัดมาที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในช่วงพักเที่ยง ในขณะที่เด็กๆกำลังทานอาหารอยู่ที่โรงอาหารนั้น ต่อพงและเปียทิพย์ก็นั่งทานอาหารด้วยกัน สาวน้อยวัยใส ตักอาหารจากจานของตนให้กับต่อพงเพื่อนรุ่นพี่ จนเพื่อนสาวที่นั่งอยู่ข้างๆต้องแอบแซว แหม หวานจังเลยนะคู่นี้ เล่นเอาเปียทิพย์หน้าแดงเพราะความเขินอาย เธอตอบกลับไปพร้อมกับอมยิ้มหน้าแดง พอแล้วเปียพี่อิ่มแล้ว เปียทานเถอะ ต่อพง เอ่ยเพราะเห็นสาวน้อยเขินจัด ทั้งสองสนิทสนมกันมาก จนเพื่อนๆคิดว่าเป็นแฟนกัน แต่ต่อพงก็กลับไม่คิดเช่นนั้น เขารักเปียทิพย์เหมือนกับน้องสาว อาจเป็นเพราะตอนนั้นในใจเขามีแต่แม่เพียงคนเดียว จึงไม่คิดมีแฟน เมื่อทั้งสองเรียนจบมัธยมปลายต่างก็แยกย้ายกันไป เพราะพ่อแม่ของเปียทิพย์ได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดระยอง และเรียนต่อที่นั่น และจบออกมาทำงานก็ยังไม่ได้เจอกัน เป็นเวลานาน ไม่ได้ติดต่อกัน เจอกันอีกทีหญิงสาวก็ได้แต่งงานแล้ว และได้ย้ายตามสามีมาอยู่ที่กรุงเทพ เขาจึงได้พบเธออีกครั้ง และได้ติดต่อกันบ้าง เพื่อนสาวก็ดูมีความสุขดี ไม่คิดเลยว่าชีวิตคู่ของเพื่อนสาวจะเจอมรสุมขนาดนี้ เพราะคนที่เธอแต่งงานด้วย ก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน แม้ว่าเขาจะเจ้าชู้ แต่ก็ดูรักเปียทิพย์เป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าจะออก ไม่คิดว่าจะออกกลายเป็นแบบนี้ ชายหนุ่มครุ่นคิดนอนกระสับกระส่าย จนตื่นสายเกือบไปทำงานไม่ทัน ต่อ สายแล้วลูกยังไม่ตื่นอีกหรอ เสียงผู้เป็นแม่มาเคาะประตู เพื่อปลุกลูกชายเพราะกลัวจะไปทำงานไม่ทัน สายแล้วเหรอครับแม่ ชายหนุ่มเปิดผ้าห่มที่คลุมหัวออก และลุกพรวดพราดวิ่งเข้าห้องน้ำก่อนจะอาบน้ำแต่งตัว และรีบออกไปทำงาน เบาๆลูกเดี๋ยวหกล้ม สุดาผู้เป็นแม่เตือนลูกชาย ในขณะที่เขาวิ่งลงจากบ้านเพื่อมาสวมรองเท้าก่อนจะออกไปทำงาน ในขณะเดียวกัน ชายหนุ่มนั่งทำงานที่โต๊ะทำงาน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ชายหนุ่มกดรับสาย เปีย แล้วเขาก็รีบวิ่งออกไป